ชีวิตคนเราไม่ได้ยืนยาวอะไรนักหรอก อย่างชีวิตยังไม่สิ้น ปัญหาในชีวิตมันก็ไม่มีวันหมดวันสิ้นหรอกนะ ไม่มีวันหมดวันสิ้นหรอก ปัญหานานาชนิดนะพร้อมที่จะถาโถมเข้ามาหาเราได้ตลอดเวลา ยิ่งยุคนี้นะ เทคโนโลยีเปลี่ยน การผลิตเปลี่ยน เศรษฐกิจเปลี่ยน สังคมก็เปลี่ยน อะไรๆมันก็เปลี่ยนหมด วัฒนธรรมมันก็เปลี่ยน มันเปลี่ยนเร็ว คนโบราณไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลง รุ่นทวดเคยทำนา รุ่นปู่เคยทำนา รุ่นพ่อก็ทำนา รุ่นตัวเองก็ทำนา หลายร้อยปีไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็ทำอยู่งั้นนะ พอกินบ้างไม่พอกินบ้าง แล้วแต่ฟ้าแล้วแต่ฝน ยุคนี้นะทุกอย่างมันเปลี่ยนเร็วนะ แล้วพอเรา ยังหนุ่มยังสาวเราก็วิ่งตามความเปลี่ยนแปลงทัน พออายุมากขึ้นตามไม่ทันแล้วนะ เรียกว่าตามโลกไม่ทันนะ ถ้าเรา ไม่ได้ภาวนาเลยเพราะตามโลกไม่ทันนะ จิตใจจะเศร้าหมอง หงุดหงิดรำคาญ เบื่อ เข้าตรงไหนก็เข้าไม่ถูกนะ ไปไหนก็ทำไม่ถูกนะ คล้ายๆตัวเองเป็นส่วนเกินของสังคม ถ้าเราภาวนานะ เราก็จะเข้าใจว่าโลกมันเป็นอย่างนี้ มันต้องเปลี่ยน ฝึกนะ ฝึกไว้ก่อนที่จะแก่ ก่อนจะเจ็บ ก่อนจะตาย ตอนนี้สังคมของเราเป็นสังคมคนแก่เต็มขั้นแล้วนะ คนอายุเกินหกสิบเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งในห้านะ ของพลเมือง แล้วอัตราเกิดของคนไทยนะ ตอนนี้ ติดหนึ่งในสาม ประเทศที่คนเกิดน้อยที่สุดในโลก เกิดน้อยนะ ตอนนี้อัตราเกิดน้อยกว่าคนญี่ปุ่นอีก ญี่ปุ่นก็เต็มไปด้วยคนแก่ทั้งประเทศเลย เวลาเราแก่ลงนะก็ต้องพยายามฝึกตัวเองให้ได้ ต้องอยู่ได้ด้วยตัวเอง โดยเฉพาะในทางจิตใจเรา จิตใจที่มีธรรมะมันจะอบอุ่น มันไม่เงียบเหงา มันไม่ว้าเหว มันไม่น้อยอกน้อยใจ ฝึกนะต้องทำ เป็นการเตรียมพร้อม รับความแก่ ภาวนา เห็นความจริงของธาตุของขันธ์ของกายของใจ เจ็บป่วยขึ้นมาก็ไม่เสียอกเสียใจรู้สึกธรรมดา หายก็หาย ไม่หายก็ตายนะ จิตใจไม่เศร้าหมองไม่หวั่นไหว ฝึกกรรมฐานนะเผชิญความแก่ อย่างองอาจกล้าหาญ เผชิญความเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยความองอาจกล้าหาญ ถึงคราวจะตายนะจิตใจก็องอาจกล้าหาญ ถ้าพวกเราดำรงชีวิตอยู่ด้วยความดีนะ เวลาจะตายเราจะไม่หวั่นไหวนะ แต่ถ้าเราดำรงชีวิตมาชั่วๆเนี่ยเวลาจะตายเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะหวั่นไหวไป เสียอกเสียใจไม่อยากจะตายกลัวจะตาย กลัวว่าตายแล้วจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ตอนอยู่ทำไมไม่กลัวซะก่อน ไปตอนจะตายแล้วค่อยมากลัวไม่มีประโยชน์อะไร นี่หลวงพ่อยังเตือน พวกญาติโยมที่มาหา เคยพวกที่เคยช่วยงานมานานๆแล้ว บอกพวกเราส่วนใหญ่ยุคนี้นะไม่ค่อยมีลูกแล้ว งั้นเวลา ต่อไปข้างหน้า ไม่มีใครทำบุญให้เรานะ เวลาตายอ่ะ ยังไม่มีใครเขาทำบุญให้เราหรอก งั้นเราต้องรีบทำของเราไว้เอง เอาไว้อาศัย หลังความตายบางคนมันงี่เง่าอ่ะมันคิดว่า ชีวิตหลังความตายไม่มี ก็ไม่มีหูไม่มีตาเองอะนะ ภาวนาไปให้ดีๆมันมองออกนะ สังสารวัฏนี่ยาวไกลไม่ใช่สิ้นสุดลงไม่ใช่เริ่มต้นตอนที่เกิดไม่ใช่สิ้นสุดตอนที่ตาย ความเกิดความตายนั้นก็เป็นแค่ฉากหนึ่ง ในสังสารวัฏเดี๋ยวก็เปลี่ยนฉากไปทีนึงเปลี่ยนฉากไปทีนึง งั้นถ้าเรา ไม่ยอมสร้างความดีไม่ยอมสร้างบุญอะไรของเราไว้ ลูกหลานก็ไม่มี ถึงมี มันก็ไม่สนใจทำให้แล้วมันเชื่อว่าตายแล้วศูนย์ งั้นก็จะเป็นผีที่ลำบาก ทุกวันนี้ผีลำบากเยอะนะ มีเต็มไปหมดเลย